สวัสดีค่ะ นี่พี่เพนพีไอวันเนอร์นะคะ คดีน้องแพรอสร้อยสนนะคะ พี่วิคเขาจ้างพี่เพนพีไอวันเนอร์นี่แหละ ให้ไปเขียนด่าน้องแพรอสร้อยสนใน YouTube เพนน่ะเป็นคนเขียนด่ามันด้วยตัวเองเลยอะ ทีแรกก็ไปว่ามันมโนมามันน่ะเป็นแฟนคลับพี่วิก F4 ด้วยความที่ชอบ F4 มาก และอยากใกล้ชิดกับพี่วิกมาก ก็มีญาติอยู่ที่ไต้หวัน ก็ไปอยู่ไต้หวัน ไปคบกับผู้ชายหน้าตาคล้ายพี่วิก F4 ไปพบกับผู้ชายชาวไต้หวันที่ทำศัลยกรรมหน้าตาคล้ายพี่วิก F4 แล้วผู้ชายคนนั้นเขาก็เลิก เขาก็ทิ้งไปคบกับผู้ชายคนอื่น แล้วมาออกข่าวว่าคบกับพี่วิก F4 ตัวจริง ผู้ชายที่เขาส่งรูปไปดูก็ที่ใส่หน้ากากปิดหน้าเป็นผู้ชายชาวไต้หวันที่หน้าคล้ายกับพี่ F4 เขาว่าการทำศัลยกรรม บอกออกว่าเป็นพี่วิก F4 ตัวจริง พี่วิกก็สั่งให้เพนมาเขียนด่าทุกวันเนี้ย เดี๋ยวจะมีแฟนคลับเขาคนอื่นทำตัวเลียนแบบแพรอสร้อยสนเพราะใครอยากเข้าวงการบันเทิง อยากเข้าวงการบันเทิงไปออกข่าวว่ามีท้องกับวิก F4 แล้วทำแท้ง ถ้าเป็นคุณน่ะ คุณท้องกับพี่วิก F4 คุณจะทำแท้งไหม ถ้าเป็นพี่เพนนะพี่เพนเรื่องอะไรพี่เพนจะทำแท้ง แล้วถ้าเป็นน้องอ่ะน้องจะทำแท้งไหมถ้าท้องกับลูกวิก F4 จริงๆอ่ะจะทำแท้งไหม ถ้าเป็นลูกกับวิก F4 ใครจะทำแท้ง ก็ยินดีให้เด็กมันเกิดมาแล้ว ข่าวมันไม่เป็นความจริงแล้วมันมั่วนิ่ม ก็รู้แล้วว่าพี่ไหนบอกว่าพี่วิกซื้อแหวนให้ไง พี่วิกก็ซื้อแหวนเพชรสีชมพูให้พี่เพนซื้อแหวนเพชรสีขาวให้พี่เพนบอกว่าพี่วิกซื้อแหวนอะไรให้ก็ไม่รู้แหวนราคาถูกกว่านั้นนะพี่วิกก็ไม่ซื้อให้หรอก พี่ถ้าเป็นผู้หญิงที่พี่วิกเขารักพี่วิกก็จะซื้อแหวนเพชรสีขาวให้ หรือไม่ก็แหวนเพชรสีชมพูให้ ทีหลังอ่ะจะได้ไม่มีใครเพ้อเจ้อเพ้อขวัญเหมือนแฟนคลับทั่วไปไปบอกว่าท้องกับพี่วิก F4 แล้วทำแท้งมาออกข่าวเพราะว่าอยากเข้าวงการบันเทิงอ่ะ ที่น้องแพรออนทำทุกวันเนี้ยเพราะว่าอยากออกข่าวและอยากเข้าวงการบันเทิงไทยอ่ะ น้องหน้าตาดีนะ หุ่นดีด้วย แต่ด้วยความที่น้องอยากเข้าวงการบันเทิงไทยใช้วิธีนี้เป็นทางลัดไงจนพี่บุ๋มปนัดดาเขาต้องบอกว่าน้องอะบ้าไปเองเพ้อเจ้อไปเองมโนไปเอง น้องจะได้รู้ตัวไงว่าน้องทำอะไรลงไป ที่พี่วิกก็ไม่ฟ้องร้องน้องเพราะว่าน้องเป็นแฟนคลับเขา พี่วิกเขาไม่เอาเรื่องน้องเพราะว่าน้องเป็นแฟนคลับเขา น้องเคยรักเคยชอบเขา น้องพี่วิกก็สั่งให้พี่เพนมาเขียนด่าน้องทุกวันเนี้ย ที่แรกพี่เพนก็ไม่ได้เขียนด่าอะไรน้องมากมายหรอก แต่พี่บิ๊กบอกให้มันเขียนมันด่าแรงๆอ่ะ ให้มันเป็นข่าวแล้วไปแจ้งความกับตำรวจ เรื่องน้องแจ้งความกับตำรวจเขียนข่าวแจ้งความไปเลย พี่แบงค์พิการทางจิตใจและเป็นหลานรัชกาลที่10ตำรวจเขาไม่รับเรื่องร้องเรียน ตำรวจเขาไม่ได้รับเรื่องร้องเรียนกรณีพีลย่าก่อความเสียหายให้ใคร เพราะว่าพี่เพนเป็นหลานรัชกาลที่10กฎหมายไม่เอาผิดพีลย่าไม่ได้ เข้าใจไหมคะ กฎหมายเอาผิด phennapa rongrot ไม่ได้หรือพีลย่าวันเนอร์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นแอปเงินกู้หรืออะไรต่างๆมากมาย เพราะพี่เพนเป็นหลานรัชกาลที่10เป็นหลานของสมเด็จพระเทพหลานพระราชินีสุธิดากฎหมายไม่เอาผิดไม่ได้ ชาติที่แล้วว่าไม่ ซื้อเสียไม่เสียเงินซื้อของในกิจการคังซังกรุ๊ปของรัชกาลที่10ไง ไปซื้อของฟรีไง ชาตินี้เลยเกิดมาจน เวลาไปซื้อของกิจการบริษัทคังกูคันสังกูคันสังกรุ๊ปของรัชกาลที่10อ่ะ ไม่เสียตังไง เลยเกิดมาจน ชาตินี้เปลี่ยนใหม่แล้ว เป็นพีได้วันนึงก็ต้องจ่ายเงินในกิจการบริษัทเต้าหมิง ชีวิตถึงได้จนได้ลำบากต้องมาทำดินต้องดากับทำสวนไง เจอกับความลำบากเลย เพราะว่าพ่อแม่กับตาแดงเยรักเลิกขายกับข้าว ไม่ส่งวิเพนเรียนปริญญาตรี เพราะว่าหมอศรีธัญญาบอกมันเรียนปริญญาตรีไม่ได้ คนที่มีคำมันฆ่าพี่เพนตายทั้งเป็นด้วยคือหมอศรีธัญญา หมอลักษุดา เข้าใจไหมคะ หมอลงมาศรีธัญญาบอกพี่เพนเรียนปริญญาตรีไม่ได้ ไม่ตาแดงเยรักส่งเรียนปริญญาตรี แค้นทุกวันนี้ บอกหมอศรีธัญญาไม่ลุงแดงปารักส่งเรียนปริญญาตรีชีวิตถึงได้ลำบากทุกวันนี้ไง ก็ได้น้ำไหมอะแหละด้านด้นตัวเองจงเรียนจบอนุปริญญาเศรษฐศาสตร์อะ ได้น้ำไหมล่ะรับเข้าที่ทำงานที่โรงงานดินน้องดา ก็ทำพ่อบอกให้เรียนเรียนแม่มันเศรษฐศาสตร์เลยเรียนจบอนุปริญญาก็พอแล้วลูก ก็ทำพ่อบอกให้เรียนปริญญาตรีเดี๋ยวพ่อจะช่วยพี่อลิซ่าจะช่วยท่านแม่จะช่วย ก็ไม่รู้ว่าน้าไหมเขามีบุญคุณเขาเรียนเศรษฐศาสตร์ไงถึงเดาบาคาร่าถูก รู้ว่ามันจะออกแดงหรือออกน้ำเงินแต่ไม่รู้ว่ามันจะออกเสมอ รู้เดาบาคาร่าถูกไปบางตาบางตาก็เดาผิด ไม่ได้เดาถูกทุกตา ไม่ได้มีตาทิพย์เห็นไพ่ว่ามันจะออกแดงน้ำเงินหรือออกเสมอ ขอขอบคุณน้ำไหมนะคะ คุณสมัยตระกูลรังสิตอ่ะคืนเงินให้เขาไปแล้ว เรื่องไประเบิดดาวค่ะระเบิดจักรวาลมา แล้วก็ประดิษฐ์ iPhone 16 ขายอ่ะ ได้เงินจากบริษัท iPhone มา 60,000 ล้านบาทอ่ะ สร้าง iPhone 16 ให้บริษัท Apple น่ะ ได้เงินมาจำนวน 60,000 ล้านบาทอะบริษัท Apple โอนเงินให้มา แล้วก็ธนาคารไทยพาณิชย์ก็ปล่อยสินเชื่อ แล้วก็ธนาคารกสิกรไทยปล่อยสินเชื่อ เลยเป็นเจ้าของกิจการนะมากมาย ทุกวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจ ไม่ได้เป็นลูกจ้างใคร แล้วก็มีเงินมากมาย เรื่องของเรื่องอ่ะ ถูกหวยด้วยเวทมนต์ สร้างรถไฟฟ้าความเร็วสูงบนดาวอังคารด้วยเวทมนต์โลกบนดาวอังคารเขาอยู่กันสงบเรียบร้อย ไม่มีใครไปก่อความเดือดร้อนก่อเรื่องอาละวาดอะใคร เขาทำประกันชีวิตทุกคน เอา phennapa rongrot อะเป็นคนค้ำประกัน ถ้ามีใครมาทำร้ายเขา ทำประกันชีวิตไว้คนคือคนบนดาวอังคาร ทำประกันชีวิตไปทุกคน ไม่เหมือนคนบนโลกมนุษย์เขา เขามีแต่ฆ่ากันตายทำร้ายกัน นั่นคือโลกมนุษย์ ฆ่ากันตายทุกวันนี้ทำร้ายกัน อยากจะไปอยู่บนดาวอังคาร ไม่มีคนจนคนไทยหรือชาวต่างชาติ ไม่มีเงินจะซื้อนั่งเครื่องบินมาบนดาวอังคารฆ่ากันตายทำร้ายกันทุกวันนี้ คือคนมันโลกมนุษย์ ทุกวันนี้พีไอวันเนอร์อยู่บนดาวอังคาร อยู่บนดาวอังคารค่ะ อยู่ประเทศไทยชื่อว่าไทยแลนด์ออสเตรเลีย ไทยแลนด์ออสเตรเลีย หรือประเทศไทยนะคะ ใช้ธงชาติไทย อยู่บนดาวอังคารค่ะ คือทุกวันนี้ไม่ได้อยู่บนโลกมนุษย์โลกเก่าของเรานะคะ พี่วันเนอร์ทำลงทุนกับพี่เอวาพี่อลิซาช่วยกันเขียนแผนการสร้างโลกบนดาวอังคารด้วยโทรศัพท์สี่เครื่องใน Facebook ตอน Facebook ไออีลอนมัสก์กับมาร์คซักเกอร์เบิร์กเขาไปทำเครื่อง reset โลกบนดาวอังคาร นะคะ ทีนี้ประเทศทุกประเทศอะไปจ่ายเงินให้อีลอนมัสก์กับมาร์คซักเกอร์เบิร์กคนละ 1,000 ล้านบาท อยากไปอยู่บนดาวอังคารกันเลย มีเขาก็ไปก๊อปปี้ประเทศแต่ละประเทศใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคาร บนดาวอังคารมีทั้งอากาศหนาว อากาศร้อนแล้วก็อากาศเย็นแล้วก็มีฝนตก แต่น้ำไม่ท่วม เหตุการณ์ภัยพิบัติตามธรรมชาติในประเทศไทยมันคือโลกมนุษย์ ซึ่งคุณแพทองธารชินวัตรอ่ะคุณเชื่อพี่เพนนะเลือกคุณแพทองธารเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะพี่เพนให้คำสัญญาคุณแล้วว่าเพนจะทำให้คนไทยมีกิน มีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่ะ แล้วพี่เพนก็รู้ว่าพี่เพนทำให้คุณมีเงินได้จริงๆ คือถ้าคุณอย่างพี่เพนทำให้คุณรวยได้จริงๆ มีงานทำให้คุณทำงานไปด้วยแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไปด้วย เล่นหวยไปด้วยใบหวยคุณด้วย ให้ใบหวยให้คุณมีเงินไปกินไปเที่ยวไปกินเลี้ยงด้วย แล้วก็ทำกฐินด้วย แล้วก็สร้างบ้านให้กับคนจนด้วย เพนสร้างบ้านให้กับคนจนที่มาใช้ชีวิตอยู่บนดาวอังคารส่งเสริมให้คนจนทำงานกำจัดขอทานให้หมดไป เพนให้คุณแพทองธารแก้ปัญหาขอทานกำจัดขอทานให้หมดไป ยิ่งคุณไปขอทานน่ะ ชีวิตคุณก็ยิ่งเกิดมาจน ขอทานน่ะ อาชีพเนี้ยคุณก็เกิดมาจน นะคะ นอกจากเจ้าของอะกิจการที่เขาร่ำรวยแล้วเขาเต็มใจทำบุญกฐิน อันนี้คุณไม่กินอาหารเขาฟรีได้ คนทำขอทานน่ะเกิดมาจนทุกคน อยากรวยต้องค้าขายต้องทำธุรกิจ คุณถึงจะรวย ไม่ค่ะคุณนี้เฮียอย่าอาชีพไปขอทาน ดารานักแสดงอ่ะ บางคนน่ะ มันยังได้เงินน้อยเลยได้เงินน้อยกว่านักธุรกิจเลย อาชีพค้าขายเลย แล้วปัจจุบันน่ะตลาดออนไลน์อ่ะ ขายดียิ่งกว่า ขายดียิ่งกว่า ขายดียิ่งกว่ามีหน้าร้านของตัวเองอีก นะคะ เพนก็แนะนำอ่ะ ไม่ว่าคนไทยอ่ะ ให้ทำอาชีพออนไลน์ เดี๋ยวนี้ลูกค้าเขาจะเอา Lazada Shopee ไปขนส่งใหญ่แล้ว หรืออย่างจีนอย่าง Temu หรืออาลีบาบามันก็เข้ามาในไทย ไม่ว่าเดี๋ยวนี้ลูกค้าสามารถหาสั่งได้ใน Lazada Shopee Temu หรือไม่ก็อาลีบาบาแล้ว นะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแบรนด์เนมจากจีนหรือของสหรัฐอะไรพวกนี้มันมีขายแล้ว เพนก็แนะนำคนไทยแล้ว ถ้าไม่อยากมีหน้าร้านของตัวเองก็แนะนำออนไลน์ เดี๋ยวก็มีลูกค้ามาสั่งแล้ว อย่าทำอาชีพลักขโมย หรืออย่าทำเป็นอาชีพขอทานเพราะชีวิตคุณจะเกิดมาจน เกิดมาลำบาก เพียงพี่เพนหวังดีมากไม่อยากให้ใครเกิดมาจน ดูพีเรียวันเดอร์เป็นตัวอย่าง คุณหนูไฮโซหลานสาวรัชกาลที่10ชีวิตต้องเกิดมาจนมาลำบาก เพราะไม่จ่ายเงินในกิจการของตระกูลเต้าหมิง ไอ้ไม่จ่ายเงินในกิจการของบริษัทคังซังกุ๊ก ซื้อของของรัชกาลที่10เขาฟรี ชีวิตชาตินี้เป็น phennapa rongrot ถึงได้เกิดมาลำบากไง เพราะว่าพ่อแม่อย่างตาแดงยีรักเชื่อหมอศรีธัญญาเลิกทำอาชีพขายกับข้าว ไม่ส่งวิเพนเรียนปริญญาตรี เพนถึงเกลียดมากเลยโรงพยาบาลศรีธัญญา เพียงกะว่าถ้ากลับไปรอโรงพยาบาลศรีธัญญาแม่จะฆ่าตายแม่ทั้งแม่จะระเบิดโรงพยาบาลศรีธัญญาทิ้งเลย จะเผาแม่ไม่ทิ้งด้วยเวทมนต์เลย เกลียดมากหมอโรงพยาบาลศรีธัญญา บอกหนูไม่ขอกลับไปนอนศรีธัญญานะพ่อฟง เดี๋ยวหมอศรีธัญญามันจะทำร้ายชีวิตหนูอีกมาสั่งตาแดงเยรักไว้ไม่ส่งวิเพนเรียนปริญญาตรีอะชีวิตเราลำบากทุกวันเนี้ย ดันโลดทำงานดินน้องดาแทบตายกว่าจะได้เรียนปริญญาตรีอะ กว่าจะมีทุกวันนี้ได้อะไม่ใช่เพราะว่ายายแดงเยรักส่งให้เรียนนะเพราะว่าน้ำใหม่เขา พ่อฟงอะเขาเป็นคนส่งให้เงินค่าจ้างเลี้ยงดูตาแดงเยรักส่งวิเพนอนุบาล1ยันจบม.6 ธัญรัตน์ฟงก็จ่ายค่าเทอมค่าเงินค่าจ้างเลี้ยงดูให้ ถ้าไม่มีเยี่ยมใหม่เขาว่ามันจะได้เรียนไหมปริญญาตรีเพราะไม่มีที่ไหนเขารับพี่เพนเข้าทำงานเลยเพราะพี่เพนมีประวัตินอนโรงพยาบาลศรีธัญญาไง ไม่จำเป็นเนี่ยคุณอย่าไปนอนนะคะโรงพยาบาลศรีธัญญาประวัติพิการทางจิตใจได้มาง่ายๆเลยแค่คุณไปบอกหมอว่าผมกินยาลดความอ้วนแล้วจะชนะคลินิกมาหนูกินยาลดความอ้วนแล้วชนะคลินิกมาไปคุยกับหมอจิตเวชบอกว่าหนูคุยกับผีได้ หนูบอกว่าหนูคุยกับผีได้คุยกินยาลดความอ้วนแล้วชนะคลินิกคุยกับผีได้ บอกหมอหมอก็จะให้ทำข้อสอบแล้ว ทำไว้เถอะค่ะประวัติพิการทางจิตใจอ่ะใครฟ้องร้องดำเนินคดีคุณก็แพ้คดี เขาแพ้คดี เขาแพ้คดีนะผู้ฟ้องร้องผู้พิการทางจิตใจเขาแพ้คดี และได้เงินเบี้ยยังชีพผู้พิการเดือนละ800ด้วยแล้วจะได้เดือนละ1,000 บาทด้วยของไทยอ่ะ เพนอยากให้กรณีแพรออนไส้สนเป็นตัวอย่างนะคะคือไม่ว่าคุณจะมีความสัมพันธ์กับดาราคนไหนอะไม่ควรจะไปออกข่าวต่อสื่อมวลชนจริงไม่จริงก็ตามอะไปทำให้ดาราที่คนอื่นเขารักอะทำลายชื่อเสียงเขาเสียหาย บอกว่าเป็นเมียเขาทำมีลูกกับเขาแล้วท้องและแท้งอะคุณไม่ทำทุกคนไม่สมควรทำตัวแบบแพรออนไส้สนนะ เพราะว่าไม่ใช่พี่วิก็บอกว่าไม่ใช่ความจริงและเป็นเรื่องมโน ของคนทำสิ่งชาวไต้หวันทำศัลยกรรมหน้าชายพี่วิกอะ เขาบอกแล้วเขาไม่ใช่พี่วิก F4 เขาบอกว่ารู้คนน้องแพรอเขาบอกว่าพี่วิกเขาเป็นคนคุยเก่งพี่วิกเขาเป็นคนไม่ค่อยคุยคุยไม่ค่อยเก่งเขาน่าจะเขียนหนังสือ นิสัยพี่วิกจริงๆเขาคุยไม่ค่อยเก่งเขาน่าจะเขียนหนังสือ เขารู้นะพี่วิกก็รู้จักพี่วิกเป็นคนเงียบๆไม่ค่อยคุยเขาน่าจะเขียนหนังสือให้คนที่เขารักอ่าน คนที่เขียนเขาชอบเขียนหนังสือสักข้อชอบเขียนมากกว่าเขาชอบคุยเขาคุยไม่ค่อยเก่ง เข้าใจไหมคะสวัสดีค่ะอย่าไปทำตัวเลียนแบบแพรออนสร้อยสนนะบอกว่าเป็นแฟนคลับดาราแล้วออกบอกว่ามีลูกกันถ้าเป็นพี่เพนอะเป็นแพรออนสร้อยสนท้องกับพี่วิ F4 จริงเรื่องอะไรพี่เพนจะทำแท้ง จ้างทนายฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูเลยเอาเด็กคนนั้นไว้ นะคะจ้างทนายฟ้องร้องเรียกค่าเลี้ยงดูเลยเลี้ยงเด็กคนนั้นไว้ นะคะสวัสดีค่ะ